ไปกันต่อครับพี่น้องครับ กับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี สุดยอดเบอร์2ทางช่องเงินเทวดาพารวย สวัสดีครับพี่น้องปองปาย FC ทั้งช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆแต่100%ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรี เดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดเบอร์2ทางช่อง ที่อยู่กับแอดมินยาวนาน มาแล้วครับพี่น้องครับ บนอย่างเดียว10ชุดให้พี่น้องเฮาไปลดต้นทุน นี่ครับพี่น้องครับ งวดที่3ผ่านไปด้วยดี หลายปีดีดับครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ท่านอาจารย์อยู่กับแอดมินมาท่านอาจารย์ไม่ให้เคยได้นับสักครั้ง วันนี้ครั้งนี้จะสิ้นปีแล้วครับพี่น้องครับ ท่านอาจารย์ให้นับให้เริ่มนับครับพี่น้องครับ นับมาแล้ว3งวด ผ่านไปด้วยดีครับพี่น้องครับ บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว10ชุดคณะอาจารย์ส่งมาให้เป็นบุญเป็นคุณขอให้ท่านอาจารย์มีแต่ความสุขความเจริญครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จมีผลแอดมินเป็นตัวแทน FC ทั้งช่องอวยพรให้ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีส่งตรงมาให้แอดมินช่องนี้ช่องแรกและช่องเดียวเท่านั้นกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มาณที่นี้ด้วยวันนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ส่งตรงมาหาแอดมินแล้ว บอกกล่าวเราซิปในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ถ้าพี่น้องชื่นชอบท่านอาจารย์ก็ตามกันไปครับถ้าไม่ชื่นชอบก็ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อจงพึงเสมอไว้ว่าหวยดับไม่มีจริงหวยเด่นไม่มีจริงกองฉลาก6หลัก60ลูกบริตั้งลูกบอลออกพ่อลูกครับพี่น้องครับให้เดินสายกลางดีที่สุดเสือคนไวลายกับบดีครับถ้าบ่เสือซะเลยกับบ่เป็นผลดีครับบ่ว่าหลายอย่าห่างครับพี่น้องครับย่านพี่น้องสั่งครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งกันว่างวดนี้ท่านอาจารย์จะให้แนวทางลดต้นทุน10ชุดบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวให้พี่น้องเข้าไปพิจารณานี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นในเมนสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนกระบวนความกันเหมือนเดิมครับช่องของเราต้องย้อนกระบวนความ FC ใหม่เข้ามาไม่รู้ที่มาที่ไปของหวยแอดมินถึงย้อนกระบวนความทุกคลิปครับถูกผิดมันไม่ว่ากันอยู่แล้วครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2568 หวยห้ามซื้อบน ห้ามซื้อบนบนอย่างเดียว10ชุดครับเริ่มนับ ใหม่งวดที่3งวดที่3ครับเดินทางมา3งวดครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ให้หวย10ชุด ผลหวยออกบน 252ผ่านครับพี่น้องครับไม่มีจริงๆบ่มีอีหลีครับพี่น้องชื่นชอบก็ได้ลดต้นทุนถ้าพี่น้องคิดถ้าพี่น้องท่านใดว่าโอ้ยแอดมินเอ้ยข่อยลืมท่านอาจารย์ข่อยบ่ได้ตามท่านอาจารย์ข่อยซื้อไปข่อยถือกินกะบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับแอดมินให้ทุกงวดงวดนี้ท่านอาจารย์ส่งมาแล้วงวดที่4งวดที่4ครับอยู่กับแอดมินมาหลายปีดีดับท่านอาจารย์ไม่เคยให้นับท่านอาจารย์ให้นับแล้วเป็นงวดที่4งวดประจำวันที่16ธันวาคมเอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีงวดประจำวันที่16ธันวาคม2568หวยห้ามซื้อบนห้ามซื้อบนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว10ชุดครับพี่น้องครับเอาตามที่แอดเขียนนะครับเด้อจะเป็นตัวกลับหรือไม่เป็นตัวกลับก็ช่างเอาตามที่แอดเขียนเท่านั้นเฉพาะบนนะครับเด้องวดที่4งวดที่4เริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย43 46 48 11 10 16 44 22 14และ66ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับ10ชุดเท่านั้น10ชุดเท่านั้นถึงแม้ว่าจะน้อยชุดมากๆแต่ท่านอาจารย์ก็มีแนวทางของท่านมีดีแน่นอนครับตั้งแต่เริ่มต้นที่ท่านอาจารย์อยู่กับแอดมินมาท่านอาจารย์ก็ให้มาแค่10ชุดตลอดครับ10ชุดตลอดไม่ว่าบนหรือล่างก่อนนั้นแอดมินลงล่างไปให้แล้วเรียบร้อยให้พี่น้องเข้าไปดูในวิดีโอใน YouTube ครับว่าถ้าชื่นชอบถ้า FC ทั้งช่องคนไหนชื่นชอบท่านอาจารย์ก็ได้ลดต้นทุนครับพี่น้องครับได้ลดต้นทุนได้มากถึงมากทีเดียวท่านอาจารย์ส่งมาให้งวดนี้เป็นงวดที่4ตั้งแต่เริ่มนับใหม่ครับเริ่มนับใหม่งวดที่4ครับพี่น้องครับบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวด้วยครับเด้อเอาแค่แอปเขียนเท่านั้นเอาแค่10ชุดบ่ว่าแต่คลิปใดก็ตามแต่แอดเขียนกี่ตัวก็คือเท่านั้นจะตัวกลับหรือไม่ตัวกลับก็ช่าง FC ใหม่เข้ามาจะไม่รู้แต่ FC เก่าจะรู้ดีครับบางท่าน FC ทุกท่านบางท่าน ยังถามแอดมินว่าตัวกลับซื้อได้ไหม แอดก็คอมเมนต์ตอบไปว่าเอาตามที่แอดเขียนเอาตามที่แอดเขียนเท่านั้น บางครั้ง FC ทุกท่านไม่ว่าทุกท่านไม่ว่าท่านไหนก็ช่างบ่ฟังการอธิบายของแอดมินจะไม่รู้ที่มาที่ไปจะบ่รู้เลยครับพี่น้องครับไอพี่น้องเฮาเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับเด้อกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ดูคลิปแอดมินทุกคลิป ฟังการอธิบายของแอดมินทุกคลิปฟังให้จบจะจบครบกระบวนความแอดมินเป็นคนอธิบายละเอียดครับย่านพี่น้องเฮาสับสนในบางครั้ง FC ทั้งช่อง ถามว่า ตัวกลับซื้อได้ไหม ตัว บนซื้อได้ไหมล่างซื้อได้ไหมเอาตามที่แอดเขียนและแอดย้ำหนักย้ำหนาครับพี่น้องครับ เพราะว่า ในบางครั้งคณาจารย์ส่งมามีตัวกลับด้วยเอาตามที่แอดเขียนนะครับเด้อไม่ว่าจะเป็น20ชุดไม่ว่าจะเป็น11ชุดไม่ว่าจะเป็น10ชุดไม่ว่าจะเป็น10ชุด ไม่ว่าจะเป็น12ชุดเอาตามที่แอดเขียนครับแอดเขียนตัวใดก็คือนั่นแหละครับห้ามซื้อครับพี่น้องครับห้ามซื้อห้ามลงทุนนั่นแหละครับพี่น้องครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อแอดมินจะทวนให้อีกหนึ่งรอบบางท่านไม่เข้าใจการอธิบายแอดมินทวนให้อีกหนึ่งรอบเด้อครับเด้อหวยห้ามซื้อบนบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว ล่างไม่เกี่ยวครับพี่น้องครับ10ชุด4งวดที่4งวดที่4 43 46 48 11 10 16 44 22 14และ66ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับนี่เอาตามนี้ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมท่านอาจารย์ให้ความเมตตาช่องน้อยๆแต่ 100% ช่องนี้ช่องเดียวและเป็นช่องแรกเท่านั้นกับขอบคุณท่านอาจารย์ที่ให้ความเมตตา อยู่กับแอดมินมาแบบยาวนานครับ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อหวยดับไม่มีจริงและหวยเด่นไม่มีจริงหวยหลุดจะมีหรือไม่แอดไม่ก้าวล่วงเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเดินสายกลางดีที่สุดเดินสายกลางนะครับเด้อแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอแคปหน้าจอไว้พี่น้องจะได้มาจากที่ไหนก็ช่างบ่ว่าแต่แอปเขียวแอปฟ้าหรือบ่ว่าแต่ช่อง YouTube ต่างๆหรือบ่ว่าแต่ช่องเลี้ยวถ้าพี่น้องคิดว่าท่านอาจารย์เอาอยู่ เอาไปกลางออกเอาไปเปรียบเทียบครับถ้ามีในจำนวน10ชุดนี้ก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงแต่ถ้าคิดว่าโอ้ยแอดมินข่อยคือมักแท้เขาให้ถือมาแล้ว10งวด20งวดข่อยมาตรงกับเลขดับเจ้ากับพี่น้องจากพี่น้องจะลงทุนลอตเตอรี่5ใบ10ใบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือแค่ใบหนึ่ง2ใบก็พอครับพี่น้องครับถ้ามันออกมาเฮาก็สิบ่เสียสิทธิ์แต่ถ้ามันบ่ออกมาเฮาก็ได้ลดต้นทุนเยอะถึงเยอะมากๆแอดมินก็คือกันครับบ่แม่นว่าแอดมินจะเชื่ออย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องคือกันครับพี่น้องจะเชื่อตะบี้ตะบันเชื่อช่องต่างๆก็เป็นไปไม่ได้ พี่น้องจะตะบีตะบัน เสือส่องของแอดมินก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เดินสายกลางด้วยครับเด้อเงินทองหายากครับเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านจะลงทุนหรือไม่ลงทุนแอดไม่ก้าวล่วงครับแอดมีหน้าที่ส่งตรงให้ FC ทั้งช่องทุกท่านที่เอาไปเปรียบเทียบกับคณาจารย์ต่างๆการลงทุนมีความเสี่ยงเสี่ยงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องครับบ่มีไผฮู้จริงว่ามันสิออกตัวใดหรือมันจะไม่ออกสูตรคำนวณของท่านอาจารย์มีดีแน่นอนครับพี่น้องครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มีลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่ไรกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเรามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยขอบคุณอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำได้รวยให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ